สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ปัญญามาไวมากเลยนะคะ มาตั้งแต่วันที่ 1 แล้วล่ะค่ะ หลังหวยออกนะคะ แต่แอดก็นี่นะคะ กำลังจะอัดคลิปลงให้ FC นะคะ เคลียร์คิวตามคิวอยู่เนาะ เคลียร์ลาวพัฒนาเสร็จก็มาอัดรัฐบาลไทยต่อนะคะ เดี๋ยวรีบลงให้เลยนะคะ นี่ละอัดอยู่ค่ะ เอาไว้รับชมรับฟังกันนะคะ FC มาคอมเมนต์บอกนะคะ 5 ดังแล้วว่าซั่น โอ้ย คือส้นกันหลายแท้เนาะค่ะ มาดูกันนะคะ งวดก่อนนะคะ อาจารย์ให้ 23 ล่างนะคะ 23 ล่างค่ะทุกคนนะคะ อาจารย์ฟัน 3 มันมา 232 นี่ก็ถือว่าดังมากๆเลยนะคะ มันก็ถือว่าออกหลบจริงๆนะคะ แต่แอดเดาเป็น 33 นะคะ นึกว่ามันจะหลบไป 33 นะคะ มันหลบมา 22 นะคะ ดีนะมันหลบถืกโตค่ะ โอ้ย ให้ 51 มา 52 เนาะ อาจารย์ฟันมีทุก 2 นะคะ ยกเว้น 22 มาเบิ้ลแล้วนะคะ จะเบิ้ล 2 งวดติดไหมนะคะ เห็นไหมอาจารย์ให้เบิ้ลทีไรหวยชอบมีเบิ้ลนะคะ แอดชอบสังเกตสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ สังเกตแต่ละงวดจนตาเขหมดละค่ะ เดี๋ยวก็สังเกตนะคะ มักสังเกตดีหลายค่ะ อยากตีตาเจ้าของค่ะ สังเกตจนตาเขหมดละหวย <laughs> ตาข่อยนี่ละเข เอานี่นะคะ ทุกคน สู้กันต่อนะคะ สู้กันต่อ สัญจรนะคะ ก็ไม่เคยเข็ดนะคะ เจ็บก็ไม่เคยจำนะคะ มีแต่อัดอัดอัด มีแล้วบ่มีไผบอกกันเนาะ เบาเด้อ เบาเด้อ สัญจรเด้อ สัญจรเด้อ ก็บ่มีไผอันนี้กันเนาะ เอามันก็ฮู้อยู่ค่ะ รู้ รู้ทั้งรู้นะคะ แต่มันก็ยังอัดนะคะ <laughs> เอามันเป็นตาไปพะโล้เว้ย โอ้ย จะแม่นเฮ็ดบาป ถ้าออก 23 นี่รวยกันทั้งประเทศเลยนะคะ ทุกคนนะคะ จะแม่นมันเฮ็ดใส่คักเนาะ โอ้ย ถ้ามา 23 นี่แอดเชื่อนะคะ ว่ารวยกันทั้งประเทศเลยนะคะ โอ้ย 22 นะคะ เป็นเลขที่ออกยากนะคะ แอดก็ยังไม่เคยมันเห็นมันออกนะคะ 10 นาน 10 ปี ปีหนนะคะ มันไม่เหมือนลาวพัฒนาเด้ โอ้ย รัฐบาลไทยเนี่ยไปย้อนดูได้เลยนะคะ ในหลายๆ ปีนี้นะคะ 22 ยังไม่ทันออกนะคะ โอ้ย ถามข่อยนี่ผู้ข่อยตามนี่ โอ้ย เป็นหวยที่ออกยากพอๆกันกับ 74 นั่นแหละค่ะ ก็ยังว่าผู้ใดว่าผู้ใดให้เลขดัง 74 มานี่ แอดอยากหัวโลดหวยไทยนะคะ ข่อยสิบ่ซื้อค่ะ โอ้ย พ่อปู่แอดตามเป็น 10 ปีแล้ว ยังบ่ทันออกอยู่ 74 นะคะ พอๆกันกับ 22 นี่แหละค่ะ แต่ 23 นี่ก็ยังได้ลุ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเนาะ เอ้ย 22 เลขออกยากมันยังออกได้นะคะ ทำถึงค่ะ ทำถึง <laughs> สัญจรทำถึงนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะ บนออก 252 มหกรรม 2 นะคะ โหดมากนะคะ ล่างมีทุก 2 นะคะ ยกเว้น 22 นะคะ เอ้ย จะแม่นมันจังเนาะ เอามาดูกันนะคะ งวดนี้อาจารย์ให้ตัวไหนนะคะ ฟันสองคู่นะคะ ฟันค่ะ สายวิ่งนะคะ งวดนี้สายวิ่งนะคะ เตรียมจอบนะคะ ใส่มันโหลดค่ะ เอามันอาจจะไปหลักอื่นก็ได้ เอาวิ่งมันได้หลายตัวเด้ วิ่งเนาะ วิ่งเอาแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเอาเลขอั้นมาฝาก เขาจะอั้นกี่โมงนะคะ แอดก็เพิ่งไปดูงวดที่ผ่านมางวดเลย ปกติมีแต่แบบไม่ค่อยได้สนใจเลขอั้นนะคะ เอามาดูนะคะ แนวทางวันไอ้นี่ไม่ค่อยได้สนใจนะคะ เพราะว่าตัวไหนอั้นเราจะหนีนะคะ ทุกคน โอ้ย สมน้ำหน้านี่นะ มันออก 22 เนาะ อุ้ย มันออกเบิ้ล มันจะเบิ้ลติดๆไหมนะคะ อาจารย์ปัญญาให้เบิ้ลสองคู่เลยนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ บนล่างงวดประจำวันที่ 16 นะคะ ธันวาคม 2568 นะคะ 56 นะคะ โอ้ย จะเป็นดังคัก 56 คู่ซ่องว่าสัน เอฟซีว่า วิ่ง 5 นะคะ หลายๆท่านเลยนะคะ นี่ทุกคน 56 วิ่ง 5 อาจารย์ก็ได้ 5 เช่นเดียวกันนะคะ ฟันวิ่งไปที่ 5 นะคะ เป็นตาย่านแท้ 50 นะคะ 50 55 58 นะคะ 69 67 66 นะคะ อาจารย์ให้เบิ้ลสองคู่นะคะ น่ากลัวอยู่นะคะ อาจารย์ปัญญาจับเบิ้ลให้ทีไรนะคะ แอดละกลัวเบิ้ลจริงๆเลยนะคะ ระวังหน่อยเด้อ เบิ้ลหามนะคะ วันอังคารนะคะ เน้นนะคะ เน้น 58 50 นะคะ ทุกคนว่ามันสิมาบ่ มันจะเหมือน 9 งวดก่อนนี่ไหมนะคะ ทุกคน ระวัง ระวังค่ะ ระวังค่ะ ดัง 9 นี่ก็ดัง ดัง ดังตั้งแต่ต้นงวดเลยเนาะ โอ้ย ดังตั้งแต่ต้นงวดต้นปีเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ดังตั้งแต่ต้นงวดนี่แหละ จนท้ายงวดนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่มาจริงๆนะคะ มันหลบจริงๆนะคะ งวดนี้ใครที่จะไป 5 โอ้ เป็นตาไปบ่จ๊ะ โอ้ อาจารย์ให้ 5 เด้อ 5 ดังค่ะ นี่ 50 55 58 สวยเนาะ อาจารย์ให้ตั้งแต่หลังหวยออกแล้วค่ะ แอดหัวกะว่างอัดคลิปไทยค่ะ มัวแต่ทำลาว มัวแต่ไปลุ้นดาวตัวเองอะไรประมาณนั้นนะคะ มัวแต่ไปหาค่าปลาทูอยู่ เอานี่แคปเอาค่ะ ขอให้หมานนะคะ ขอให้หมาน เอานี่เด้อ ท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ โอ้ย ชนกัน เผื่อบางทีชนกันแล้วมันมาจริงๆนะคะ เขาอาจจะให้ของขวัญก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะ เอาไผสิไปฮู้มันออกตัวใดนี่เด้อ ท่านที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ ก็ตามนี้ได้เลยนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังอีกนะคะ หวยอาจารย์ก็อยากจะฟันแม่นอยู่นะคะ ทุกคน อาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าทุกงวดนะคะ แต่ตัวเด่นอาจารย์มาดีเด้ 50 55 58 นะคะ 69 67 66 นะคะ โอ้ หวย เบิ้ลบ่ค่ะ เบิ้ลพี่น้อง 67 นะคะ 58 50 โอ้ย สูตรแอดบ่ทันละเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ รอชมค่ะ รอชมนะคะ ก็คงจะมีเหมือนกันนั่นแหละค่ะ ทุกคน มันก็คงไม่ไกลกันหรอกนะคะ สูตรมันไม่ได้ขยับไปไหนไกล <laughs> อาจจะแบบว่าจับคู่ไม่เหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอเอาหลายๆสูตรไปประกอบการตัดสินใจนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ อัดไปโหลดค่ะ แล้วก็เข้ามารับชมรับฟังแนวทางเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแอดมีอะไรแปลกใหม่มาไปสะดุดตาตรงไหนนะคะ เลขกระทรงกระสอบหมู่นั่นค่ะ กระสอบปุ๋ยนะคะ บางทีเดินไปเจอกระสอบปุ๋ยชอบเอามาแทงนะคะทุกคน ฮานอยออกดีดี เอาแคปเอาเลยนะคะทุกคน แคปเอาเนาะ โอ้ มันออก 25 เนาะ งวดต่อไปสิเป็นตัวใดเนาะ 25 แล้วมันมักมาตัวใด หือตามสติมัน จะออกตัวเก่าอยู่บ่ 25 ถ้ามา 25 ตัวเก่าล่ะคะ เอานี่นะคะ น่าจะชนกันเยอะนะคะ น่าจะชนกันเยอะ 56 นะคะ อาจารย์ฟัน 5 ค่ะ 50 55 58 นะคะ 69 67 แล้วก็ 66 นะคะ เน้น 58 แล้วก็ 50 นะคะ เอาไปเทียบกันดูนะคะ แต่ FC นะคะ แจ้งมาแล้วนะคะ ดังนะคะ หวยเพิ่งจะออกเมื่อวานใช่ไหมทุกคน หวยเพิ่งจะออกวันที่ 1 นะคะ วันนี้วันที่ 2 5 ดังแล้ว โอ้ย เป็นตาตัดออกจากกองมรดกเถอะเนาะอีซอย สวยอยู่นะคะทุกคน 5 ใดแล้ว 52 แล้วก็สิตัวใด หรือจะเป็น 5 อีหยังตามตูด 55 อีหลีบ่ เลขอารมณ์ดีบ่คะ เอาว่ากันไปตามสูตรตามแนวทางนะคะทุกคน ชอบก็จัดเอาเลยนะคะ โอ้ย อัดหนักๆ โลดค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็ต้องขอบคุณอาจารย์ปัญญานะคะ แล้วก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ลองดูเด้อ อาจารย์ฟัน 5 นะคะ FC บอกแค่อยากถามแอดเท่านั้นนะ ชอบด้วยไหมว่าซั่น โอ้ย ไม่ใช่ FC จะถูกอยู่บ่คะ แอดซื่อๆ อยู่ค่ะ ว้าย แอดชอบอะไร แอดก็ชอบแถว 23 ไปนู่นแหละค่ะ 23 37 39 3 พุ้นละข่อย อยู่แถวๆ เลขข่อยพุ้นละ 22 33 ไปจังซั่นล่ะค่ะ ปลอดภัยค่ะ 5 FC ปลอดภัยนะคะทุกคน 5 FC ปลอดภัยค่ะ แอดซื่อๆ อยู่ค่ะ แต่ไม่รู้นะคะ ใกล้หวยออกอาจจะชอบกับ FC ด้วยก็ได้นะคะ <laughs> อาจารย์ว่า อาจารย์รอดแล้ว ถ้าปุ๋ยบ่มักว่าซั่น <laughs> เอาสู้ๆ นะคะ สีสันค่ะทุกคน ลองดูเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า โชคดีจ้า รวยๆ ปังๆ เด้อ